เอง หุยใครมาไปดูดิไปดูดิ
อ้าวนั่นนั่นนั่นน้อง Online นี่ ออกมารับแขกเองเลยเหรอเนี่ย เอานั่นเห่าใครเนี่ยพี่อยู่ทางนี้ อย่าสิน้อง Online พี่มาคนเดียวนะ กลับมาเรื่องของเรากันดีกว่า ครอบครัวนี้เขาไม่ธรรมดานะ นอกจากจะกระเตงลูกออกไปเที่ยวทำรีวิวกันแล้ว คุณพ่อคุณแม่เขายังทำเพจ Dog Can Go Dog Review แล้วก็ Pet Map อีกด้วย บอกเลยว่าครอบครัวนี้เขาเป็น Pet Lover กันจริง ๆ ค่ะ
น้อง Online The Sheltie นะครับ เป็นสุนัขสายพันธุ์ Shetland Sheepdog หรือว่า sheltie นะครับ ก็เป็นสุนัขพันธุ์ต้อนแกะนะครับ ผู้ชายอายุ 5 ขวบกว่าแล้วครับตอนนี้ ตอนแรกอ่ะเราก็อยากจะแค่บันทึกเรื่องราวต่างๆครับ อยากจะแบบพอเห่อรูปหมาว่างั้นเถอะเรามีหมามาเลี้ยงเราก็โพสต์รูปเรื่อยๆอะไรเงี้ยการโพสต์บน Facebook ตัวเองอ่ะคนที่เขาไม่ได้เลี้ยงหมาเขาก็คือก็มีทั้งงานมีทั้งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะรำคาญแล้วเราก็อยากแต่เราก็อยากโพสต์เยอะด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบเปิดเพจเลยดีกว่า แต่ว่าหลังๆก็จะเริ่มรู้สึกว่าคนที่เขาเลี้ยงหมากันแบบเลี้ยงดีๆอ่ะเขาก็มักจะใช้ IG กันเป็นส่วนใหญ่เนาะ
อ่า
คราวนี้เราก็เลยไปเปิด IG ด้วยครับ
ค่ะ
คราวนี้ก็เลยแบบ connect เป็นหมาคุยกับหมาได้เพื่อนใหม่ได้อะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายเลย
พูดถึงคลิปไหนรูปภาพไหนที่ทำให้คนรู้จักน้อง Online คะ
ส่วนมากมันก็เป็นรูปแบบตลกตลกไม่ค่อยมีเนาะคือ Online ไม่ได้เป็นสายตลกแต่ว่า
อ่า
Online จะเป็น
แบบแฟชั่นแฟชั่น
ถ่ายผ้าพันคอถ่ายอะไรเงี้ย Online รีวิวผ้าพันคอเยอะใช่ปะเพราะว่า
อ่าใช่
ตั้งแต่แรกๆเลยใน IG อะไรเงี้ยแม่ก็รีวิวผ้าพันคอหลายอันแล้วก็มีแบบรูปถ่ายให้มันแบบดูสวยๆเหมือนแนว Instagram ของต่างประเทศนิดนึงอะไรเงี้ยครับคนก็จะค่อนข้างสนใจเป็นแนวนั้นเนาะ
ใช่ค่ะอะไรจะใส่คอลเลกชันใหม่ๆตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเสื้อผ้าเขาจะเยอะมากแล้วก็แบบมีแบบอย่างฮาเน็ตก็จะแบบ7 วัน7สียี่ห้อเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใส่จูงอันนี้ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเพราะว่ามันเยอะมากเลยต้องเก็บไว้ข้างบนเดี๋ยวคนมาบ้านเขาจะตกใจ <laughs> เพราะแบบอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันก็จะแบบอ่ะใส่ปลอกคออันนี้เป็นแว่นค่ะ
ทำไมคะคุณแม่ทำไม Online จึงมีแบบมุมแต่งหญิง
อืมคือของผู้หญิงมันน่ารักกว่าค่ะพอของผู้หญิงน่ารักกว่าเราก็แบบเออของผู้ชายไม่น่ารักเราก็แบบอยากให้ Online ใส่ก็แบบเขาก็ใส่แล้วเขาก็เข้าเพราะว่าหน้าเขาก็หวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเป็นฉายาใหม่ว่าออนนี่ ค่ะ
คือ Online ก็มีฉายาอยู่ครับ แล้วก็ตัวฉายาเนี่ยบางทีเขาก็เรียกแบบเป็น CEO Pet Map อะไรเงี้ย ก็เพราะว่าเราทำเว็บค้นหาสถานที่หมาเข้าได้ตัวหนึ่งชื่อ Pet Map ครับ แรกๆจะทำให้ Online ใช้อย่างเดียว พอไปมาก็รู้สึกเอ้ยเปิดให้ทุกคนใช้ดีกว่า ที่หมาเข้าได้ก็เริ่มมีแบบโรงพยาบาลสัตว์มีอื่นๆต่างๆ มีร้านอาบน้ำมีที่ฝึกสอนอะไรเงี้ยครับ ก็กลายเป็นแบบว่าสังคมหมา แล้วก็มี community ต่างๆของเขาด้วย
คราวนี้อยากรู้จักนิสัยจริงๆของ Online ค่ะ
อืมอยู่ในบ้าน
ปัจจุบัน Online เนี่ยเขาเป็นยังไงอยู่ในบ้านเป็นยังไงไปนอกบ้านต่างกันไหมคุณพ่อแม่เล่าให้ฟังหน่อย
อยู่ในบ้านดีมากดีอภิชาตบุตร
อยู่ในบ้านดีมากจริงๆนะ
ดีไปหมดทุกอย่าง
คือยากที่จะบอกคนอื่นอะว่า Online นิสัยดีเพราะว่าเวลาอยู่นอกบ้านมันดีนิสัยไม่ค่อยดีชอบเห่าคนอื่นชอบอะไรแบบเนี้ยแล้วพอแบบว่าเราเจอในบ้านมันอีกแบบหนึ่งอะที่ว่า
พออยู่ในบ้านแบบเวลาเราทำงานอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบแค่มานั่งข้างๆรอ
<laughs> เหมือน อืม
ไม่ได้แบบจะเล่นนะจะอะไรเงี้ยคือแบบแม่ไม่ว่างนะอะไรเงี้ยเขาก็จะรอนอนรอจนแบบ
ครับ อืม
เราลุกเนี้ยเขาก็จะแบบถึงจะแบบเดินมาแล้วเราก็จะไปให้เวลาเขาแต่ค่อนข้างนุ่มนวล
ครับ เขานุ่มนวล อืม
เจนทลมาก
แล้วก็ชอบคือบางทีบางคนอาจจะคิดว่าหมาชอบเล่นอะไรเลอะๆสกปรก Online ตรงกันข้าม Online ชอบสะอาดสะอาดอะไรเงี้ยครับชอบแห้งๆสะอาดสะอาดถ้าเกิดว่าน้ำแฉะเขาก็จะเดินเลี่ยง
มีวีรกรรมอะไรไหมคะคุณพ่อ Online เขามีวีรกรรมอะไรบ้าง
Online ไม่ค่อยเหมือนหมาตัวอื่นคือด้วยความที่ rough collie กับ sheltie มันเป็นหมาที่เรียบร้อยมากอยู่แล้วแล้วมันก็ตรงกันข้ามกับหมาหลายๆพันธุ์อะไรเงี้ยครับแล้ว Online ก็ไปเรียนคลาส Good Manner Dog มาด้วยคือเหมือนกับว่ามารยาทหมาดีอะไรแบบเนี้ยก็กลายเป็นว่าก็โตมาในรูปแบบที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้วก็สงบที่ไม่ค่อยจะเป็นหมาแนวตลกแต่ว่าเป็นแนวแบบ
ไม่ได้เปิ่นไม่ได้ตลก
companion อะไรเงี้ยเนาะเป็น good companion มากกว่าแบบว่าอยู่ด้วยกันไปทำอะไรด้วยกันทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่
Online ค่ะเขาเป็นหมาชอบอะไรและไม่ชอบอะไร
เป็นหมาที่มีความสุขกับการฝึกทำตามคำสั่งอะครับ
อ่ะ handsome ขอมือ ขอมือ
มอบ
ลุก หมุนไม่ไหวละแม่ง่วง นั่งอ่ะมอบคอยนะ เดี๋ยวเขาจะมองเราก่อนนะคะ กินไหม
คืออันเนี้ยสอนให้
กินไม่กิน
เหมือนกับสื่อสารกันทางสายตา eye contact อะไรเงี้ยครับ
กินดีไหมลูก
ครูฝึกก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาสบตาเราเราก็จะต้องสื่อสารกับเขาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาสบตาเราแล้วเราไม่
อ่ะรอก่อน รอ
respond อะไรกับเขาเลยอ่ะเขาก็หมาก็จะแบบว่าเริ่มรู้ว่าเจ้าของอะไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นนะครั้งต่อไปเขาจะเริ่มไม่สบตาขอเราอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดเขาสบตาเราแบบเนี้ยก็จะต้องพยายาม respond อะไรกับเขาหรืออย่างน้อยฟังเขาเขาอาจจะพูดกับเราอยู่ครับ
โอเค กินได้ โอเค เก่งมาก
ลงไปหนึ่งสองสามกระโดดกระโดดกระโดด เก่งมากกระโดดกระโดดเออกระโดดกลับว้ายกระโดด กระโดดกระโดดตรงนี้กระโดดเก่งมาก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 สิ่งที่ Online ไม่ชอบสามสิ่งอะครับ
เพิ่งมาไม่ชอบเมื่อไม่นานมานี้ลูกโป่งค่ะไม่ชอบระดับ PTSD เลย
อ่าใช่
คือแบบ แค่ยังไม่ได้เป่านะกลิ่นมาแล้วอย่างเงี้ยวิ่งอยู่ข้างล่างวิ่งขึ้นข้างบนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินยาง ได้ยินเสียงลูกโป่งแอดเดียวเท่านั้นอะ
อีเวนต์อย่างเงี้ยอีเวนต์ไปไม่ได้แล้วนะ
วิ่งหนีหางจุกตูด พออย่างที่สองพอเจอไฟช็อตตอนเด็กๆอะไรแบบนี้ครับคราวนี้เขาก็เลยกลัวไม้ตียุงไปด้วยเลยไม้ตียุงที่ดังเป๊ะๆอะไรแบบนี้แล้วก็อย่างที่สามไม่ชอบน้ำคลื่นน้ำพุอะไรเงี้ยครับคือชอบอะไรนิ่งๆสงบสงบแต่แบบน้ำซ่าๆอย่างชายหาดหรืออะไรแบบนี้ก็จะไปไล่เห่าหรือน้ำพุน้ำฉี่ต่างๆอะไรแบบนี้ครับ
ทะเลเงี้ยไม่ได้ชอบเล่นนะคะคือชอบไปแบบกะไล่งับคลื่นอะไรเงี้ย
เออ สิ่งที่ Online อยากจะฝากถึงแฟนคลับก็น่าจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเจอกันอะไรเงี้ยก็เข้ามาทักทายได้นะครับมีหลายๆคนที่แบบว่าบางทีหลังไมค์มาหลังจากไปที่งานน่ะก็บอกว่าเอ้ยเจอน้อง Online ด้วยอะไรแบบเนี้ยเราก็บอกเฮ้ยแต่เราไม่รู้บางทีเราจำไม่ได้แบบเพื่อนๆหลายคนอะไรเงี้ยเข้ามาคุยกันเข้ามาอะไรเงี้ยเวลามีปัญหามีอะไรก็จะได้แบบคุยกันได้ลึกขึ้นนะครับในการเลี้ยงสุนัขอะไรแบบเนี้ยนะฮะ
บ้านนี้ถือว่าเป็นนักเที่ยวนักรีวิวตัวจริงเสียงจริง แถมน้อง Online ก็ยังน่ารักมีความสามารถและมุ้ยแบบสุดๆไปเลย งั้นรับไปเลยกับตำแหน่ง Pet Star 4ขาติดดาวค่ะ
ค่ะ Online ก็ขอบคุณนะคะที่ให้ Online ได้เป็น Pet Star สี่ขาติดดาวค่ะ
เย้